ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน ไอคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงไอชุด แบบปักหลักชุดหลัก10หลักหน่วยล่างไปให้กับเพื่อนๆไป ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอส่วนชุดผมก็ยังไม่ได้จับเป็นคู่ชุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมา ลองดูแต้มของเราก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงแต้มเลยเดี๋ยวเรามาคัดมาดูไอ้แต้มเด่นแต้มอะไรของเราก่อน เดี๋ยวเราค่อยจะมาไอ้จับเป็นคู่ชุดกันเพราะว่าเผื่อตัวชนเขาไม่มา ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ประมาท มากนักเท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องมีตัวกันตัวอะไรของเราเราต้องมาค้นดู มาคัดดูที่แต้มของเราก่อนเพราะว่าแต้มของเราก็มีอยู่ประมาณที่เราใช้อยู่ก็ประมาณ4สูตรนะครับแต่ว่าเราทำข้อมูลได้แค่2สูตรก็จะลงไปแค่2สูตรก็พอนะครับสำหรับแต้มของเรา ไอ้แล้วทีนี้ผมก็จะลงไอ้ชุดงวดนี้ผมว่าผมจะลงเป็นชุดเลขดับแต้มให้ ว่าจะดับแต้มชุดไหนนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันทีละ ขั้นตอนนะครับไอ้ คลิปนี้เรามาดูไอ้แต้มล่างของเรากันก่อนก็คือ จะเป็นชุดนี้ ก็คือ แต้ม2ตัวล่าง ก็คือชุดนี้นะครับเพื่อนก็คือตำแหน่งที่ใช้ก็คือหลักหน่วยบนบวก10ล่างก็ จะได้ตามนี้ก็คือ อันนี้ออก00ก็มาเข้าที่ แต้ม0อันนี้32มาเข้าที่แต้ม5อันนี้38เข้าที่แต้ม1อันนี้61มาเข้าที่แต้ม7อันนี้21เข้าที่แต้ม3อันนี้51เข้าที่แต้ม6อันนี้23เข้าที่แต้ม5แล้วก็51แต้ม6งวดล่าสุดก็คือ50ก็คือแต้ม5ตำแหน่งนี้ ไม่เดินเลยนะครับตำแหน่งนี้ มาดูกันว่างวดต่อไปจะเป็นตัวไหนนั้นก็คือ ไอ้ หลักหน่วยบนก็คือมันออก377ก็คือเลข7เนาะ <coughs> 10ล่างออกที่50ก็คือเลข5ก็7บวก5ก็เท่ากับ2ก็เดินแต้มไป 2 3 4 5 6 7ก็คือจะได้ตัวเลขอยู่1 2 3 4 5 6ก็คือ6คู่ชุด ตำแหน่งนี้จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคือตำแหน่งนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมาเลยคือตำแหน่งของเลข4เนี่ย ตำแหน่งของเลข 4 จะไม่ค่อยมานะเพื่อนๆอ่ะมาดูไอ้สูตรที่ 2 กันจะเป็นชุดไหน ก็คือ ชุดนี้ ตำแหน่งที่ใช้ก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคอ2ก็บวกด้วย 1 ของเรา คงที่นะครับเพื่อนๆก็คือ ชุดแรกนั้นมาออกอยู่ที่59แต้ม4แต้ม4ของเรานั้นก็คือ ชุดนี้ ออก00ก็แต้ม0 32แต้ม5 38ก็แต้ม1 38 61แต้ม7 21แต้ม3แล้วก็51แต้ม6ไอ้23แต้ม5 51แต้ม6แล้วก็50ก็คือแต้ม5จะมีอยู่2แถวนี้ ก็ตำแหน่งของเลข4เหมือนกันคือจะไม่ค่อยมา ก็คือชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนั้นมันจะไปตรงกับตำแหน่ง ที่เราจะเด่นหรือเปล่า ก็คือ110หน่วยของคอ1ก็คือ613ก็คือ613แล้วก็บวกด้วย1คงที่ก็คือ6 7 7บวก3ได้0 0บวก1ก็ได้นะครับ1ก็เดินแต้มไปนะครับ ก็คือ1 2 3 4บวก5ก็เป็น9ก็คือตำแหน่งที่ไม่ค่อยมา ก็คือ เดี๋ยวผมขีดไว้ก่อนก็คือ เลข1กับเลข9คือตำแหน่งนี้จะไม่ค่อยมา เห็นไหมครับตำแหน่งแรกนั้นก็คือ ตำแหน่งของเลข4ดังนั้นแล้วชุด1กับชุด2 <coughs> เดี๋ยวผมเขียนลงนี้เลยนะครับเพื่อน จะได้เป็นชุดเดียวกันไปก็คือแต้มล่าง แต้มล่าง ชุดแรกได้อะไร ชุดแรกได้2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7เพราะว่าชุดเลขดับงวดนี้ผมจะลงให้เพื่อนๆอยู่จะได้เหลือน้อยตัว จะได้ไปคัดเอาตัวเด่นเน้นๆชุดที่2ได้1 2 3 4 9 1 2 3 4แล้วก็ 9ดังนั้นแล้วชุดตัวเด่นของเรานะเพื่อน ชุดตัวเด่นของเรา ก็จะเป็น ชนกันอยู่ที่2 3 4ก็คือชุดนี้2 3 4ก็คือ2 3 4 2 3 4มาเขียนไว้เลย ก็คือ2 3 4เดี๋ยวผมจะพามาดูเลขดับในคลิปหน้านะเพื่อนเพราะว่า เราจะมาเอาเลขเอาแต้มของเราให้มันได้ก่อนเพราะว่า พอเราได้แต้มเด่นให้มันเหลือแค่ไม่กี่ตัว แล้วเราค่อยมาจับเป็นคู่ชุด ผมว่างวดนี้ กันพลาดผมว่าจะจับเป็นชุดเต็มไปเลยนะครับสำหรับชุด2ตัวล่างของเราสำหรับชุดแบบปักหลักแบบตรงๆของเรานี้ เพราะว่าเราจัดชุดเต็มมาแล้วก็มาจัดตัดด้วยแต้มของเราที่ว่าเราจะคัดให้มันเหลือเด่นให้เหลือน้อยตัวกว่านี้ ไอ้ตัวนี้ ก็เด่นอยู่นะเพื่อนๆเลข7เดี๋ยวเขียนลองก่อน กันไว้เป็นเด่นไปเลยเพราะว่ายังไงยังไง เรามาตัดดับของเราอีกทีหนึ่งก็จะเหลือแค่ไม่กี่ตัวแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ ยังไงยังไงเอาแต้มชุดไอ้2ตัวล่างมาให้กับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูพวกดับหลัก10ดับหลักหน่วยแล้วก็ดับแต้มของเราในคลิปหน้าเพราะว่าไอ้ตอนนี้ข้อมูลของเราก็ ทำขึ้นมายังไม่เสร็จดีนะครับเพื่อนกำลังไล่ดูข้อมูลของเรากันอยู่เพราะว่าเราต้องมาไอ้ ลงให้กับเพื่อนๆดูใหม่เพราะว่าไอ้เราก็ อันเก่าของเรามันก็มีสูตรเข้าสูตรหลุดเป็นธรรมดาแต่แน่ๆแหละเดี๋ยวแต้มของเราก็จะเหลือเด่นแค่ไม่กี่คู่ชุดหรอกนะครับเพื่อนๆยังไงยังไงเพื่อนๆก็เอาไปจับคู่ชุดไว้รอก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับแต้มของเราคือจะเป็นแต้มเด่นที่ผมให้เด่นอยู่แค่2 3เอาเป็น2 3 7ไปก่อนเพราะว่า4ก็รู้ๆกันนะครับว่า4ก็เมื่อกี้ผมก็อธิบายไปอยู่4ชุดแรกของเรานี่ก็คือตำแหน่งนี้คือเขาจะไม่มาเห็นไหมเพื่อน ตำแหน่งเนี้ย4แล้วก็แต้ม1ก็ ชุดเนี้ยไม่มา9ก็ไม่มาก็ตัด4ออกมันก็เหลืออยู่ที่2และ3 2และ3แล้วก็7ตัวหนึ่งเพราะว่า7ตัวนี้ มันก็เด่น สำหรับอีก2สูตรของเราเพราะว่าเรามีทั้งหมด4สูตรแต่เราเอามาลงให้กับเพื่อนๆดูแค่2สูตรพอนะครับสำหรับงวดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องสูตรแต้มของเราอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะรีบมาจับเป็นคู่ชุด2ตัว เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้ชุดดับ ดับ หลัก10แล้วก็ดับที่หลักหน่วย แล้วก็มาดับ ที่แต้ม ทีนี้เราก็จะได้มาจับเป็นคู่ชุด แล้วก็จะมาเน้นเป็นตัวของเราไป ว่าจะเป็นชุดไหนนั้นยังไงยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำข้อมูลเสร็จเดี๋ยวผมจะมาลงให้กับเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันในแต้มดับนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ